สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่คู่แข่งมอเตอริ่งครับสัปดาห์นี้พาคุณผู้ชมมากันที่งานมอเตอร์โชว์นะครับที่ Impact Challenger เมืองทองธานีนะครับและสัปดาห์นี้นะครับเราก็จะนำเสนอครับรายละเอียดนะฮะของบูธ Isuzu นะครับไม่ว่าจะเป็นในรุ่น standard นะครับแล้วก็รุ่นแต่งกว่า 7 รุ่นครับที่มาโชว์กันในบูธนี้ และไฮไลท์แหมก็เรียกว่าไม่น่าพลาดเลยทีเดียวก็คือด้านหลังผมนะครับก็คือ Isuzu Dragon Max นะครับ จาก ตำนานตั้งแต่ปี 1988 นะครับนำมา modify ใหม่ให้สู่โลกปัจจุบันและก็ในโลกยนตกรรมอนาคต เดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไง เดี๋ยวไปติดตามครับ
วันนี้ก็อยากเรียนว่าผสมผสานเทคโนโลยีเข้าไป ภายนอกมีเค้ารางเดิมอยู่นะครับแต่มีการเติมเทคโนโลยีเข้าไปเพราะฉะนั้นอีซูซุนำหน้าเรื่องอะไรบ้างใส่เข้าไป
ใส่บท
ส่วนที่ 2 คือว่าถ้าเราจะให้รถคันนี้ขับใช้ได้จริง ก็ต้องมองในเรื่องของกำลังเครื่องยนต์ ก็คือเป็นกล่องพ่วงเพิ่มแรงม้า ก็เปลี่ยนไปเป็น 220 แรงม้าให้สอดคล้องกับเครื่องยนต์
20 แรงม้าได้
2.2 และ
Ddi MAXFORCE
ใช่ครับ แล้วก็เกียร์ออโต้ 8 speed ก็เลยจูนแรงบิดไว้แค่ 550 แต่รถทั้งคันคือสร้างใหม่นะครับ แล้วก็ห้องเครื่องเนี่ย พอวาง 2.2 เสร็จคือ balance ดีมาก อุปกรณ์ที่เป็นไอเสีย DPD ติดครบหมด พร้อมๆ กับจออนาล็อกก็จะเป็นจอดิจิทัลทั้งหมด พร้อมๆ กับเป็นรถที่ใช้ช่วงล่างจาก maker คนไทยคือ Profender แล้วก็ใช้ดิสเบรก4ล้อ Brembo
โอ้โห เต็มครบ